มาติดตามกันต่อค่ะช่วงที่ 2 ของรายการ Smart Money นะคะมั่งคั่งทางความรู้ค่ะ ใครที่เป็นแฟนของทองคำนะคะต้องติดตามอย่างต่อเนื่องกับหลากหลายปัจจัยที่จะส่งผลกระทบทั้งในมุมบวกแล้วก็มุมลบนะคะวันนี้มีหลากหลายประเด็นด้วยกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชาติตะวันตกที่ขัดแย้งกับซีเรีย เพดานหนี้ของสหรัฐ หรือแม้แต่มุมมองของนักวิเคราะห์บางค่ายนะคะที่ประเมินว่าทองคำอาจจะขึ้นไปได้ถึง 3,500 ดอลลาร์สหรัฐในอีก 3 ปีข้างหน้า จะจริงหรือไม่ปัจจัยอะไร support หรือปัจจัยอะไรเป็นความท้าทายของการลงทุนในทองคำร่วมพูดคุยพร้อมกันกับคุณณัฐฑี จุฑาวรากุลค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ Classic Gold Futures ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณคุณณัฐมากนะคะแวะเวียนมาพูดคุยเสมอเลยด้วยนะคะ
ค่ะยินดี
วันนี้เราเปิดประเด็นกันด้วยหนี้สาธารณะกันก่อนนะคะที่แตะเพดานแล้วก็ขยายบ้างเลื่อนบ้างมาตลอดเวลา
ค่ะ
เรากังวลประเด็นนี้ของอเมริกาที่จะเกิดขึ้นในระยะอันใกล้นี้ไหมคะ
ค่ะก็สำหรับประเด็นทางด้านเพดานหนี้ของสหรัฐนะคะก็ถือว่าเป็นประเด็นที่มีการพูดคุยถกเถียงกันมาตลอดนะคะแล้วก็ ครั้งหน้านะคะในเดือนตุลาคมนี้ก็จะถึงเวลาที่จะต้องพูดคุยกันอีกครั้งนะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคาดการณ์ว่าประเด็นตัวเพดานหนี้สหรัฐนะคะก็มีผลกระทบต่อราคาทองคำนะคะอยู่แล้วแต่ว่าเพียงแต่ว่าผลกระทบเนี่ยอาจจะสร้างความผันผวนในระยะสั้นเท่านั้นนะเพราะว่า
ค่ะ อือฮึ อืม
ถึงตอนนั้นเนี่ยสหรัฐก็จะมีการพูดคุยเข้าสภาอีกครั้งนะคะแล้วก็คาดว่าน่าจะขยายเพดานหนี้ตามงบที่อนุมัติไปแล้วแต่ว่างบในอนาคตเนี่ยอาจจะต้องมีการพูดคุยต่อไปแต่ว่าสหรัฐก็ถือว่าเป็นประเทศที่มีการผลิตเงินได้ไม่จำกัดเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็คาดว่ายังไงสหรัฐก็คงไม่มีทางล้มละลายในแง่ปฏิบัติอยู่แล้วนะคะเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
เดี๋ยวเขาก็สามารถผลิตแบงก์ออกมาได้นะคะสำหรับการใช้จ่ายแล้วก็ยังไงก็ต้องไปสร้างหนี้เพิ่มเพื่อที่จะพัฒนาประเทศต่อไปนะอันนี้คือแนวทางการดำเนินงานของทางสหรัฐที่ผ่านมานะคะแต่ว่าอย่างตรงนี้เนี่ยถ้ามองในระยะยาวๆนะคะการที่ผลิตแบงก์ขึ้นมาเรื่อยๆนะคะโอกาสที่จะเกิดเงินเฟ้อต่อเนื่องนะคะสำหรับการที่พอมีเงินเยอะขึ้นในการใช้หนี้ในการใช้จ่ายนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยพอเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นโอกาสที่ดอลลาร์สหรัฐจะอ่อนค่าในระยะยาวแล้วก็จะส่งผลบวกต่อทองคำก็มีอยู่นะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าดูในระยะสั้นๆปกติแล้วประเด็นทางด้านเพดานหนี้พอมีข่าวมีการพูดคุยขึ้นมาในครั้งไหนนะคะก็อาจจะส่งผล
ค่ะ อือฮึ ค่ะ อืม ค่ะ
ต่อราคาทองคำในการ ขยับเคลื่อนไหวในช่วงระยะสั้นเท่านั้นแต่ว่าก็ไม่ได้ส่งผลกระทบในระยะยาวนะคะแต่ว่า
อือฮึ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยประเด็นทางด้านเพดานหนี้อาจจะต้องดูกันต่อนะคะว่าถ้าเกิดสหรัฐถูกลดระดับเครดิตนะคะจากประเด็นทางด้านหนี้ที่สร้างขึ้นเรื่อยๆนะตรงนี้ก็อาจจะส่งผลบวกต่อราคาทองคำได้เหมือนกับ
ค่ะ มีโอกาสไหมคะ
มีโอกาสนะคะแต่อันนี้ก็เป็นในระยะยาวที่บอกว่าในระยะยาวโอกาสที่จะมีทั้งเงินเฟ้อทั้งการถูกดาวเกรดของสหรัฐเนี่ยก็เป็นผลบวกต่อทองคำเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือในภาพยาวๆว่าทองคำก็ยังมีโอกาสที่จะปรับบวกขึ้นไปจากประเด็นนี้ได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะนอกเหนือจากประเด็นเพดานหนี้แล้วอีกหนึ่งเรื่องที่ส่งผลโดยตรงแน่นอนถ้าเกิดขึ้นจริงก็คือความขัดแย้งที่เกิดขึ้นชาติตะวันตกกับซีเรียที่9
ค่ะ ค่ะ
กันยายนนี้นะคะก็จะขออนุมัติจากสภาคองเกรสของสหรัฐว่าจะให้เกิดสงครามหรือไม่
ค่ะ ค่ะ
แบ่งเป็น2กรณี ถ้ามีและไม่มีสงคราม ทองคำจะได้รับอานิสงส์หรือได้รับผลกระทบยังไงบ้างคะ
คือตรงนี้เราดูประเด็นแรกก่อนนะคะถ้าเกิดว่ามีความรุนแรงเกิดขึ้นแล้วก็ได้รับการอนุมัติจากทางสภาคองเกรสนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยก็คาดว่าถึงณปัจจุบันนะคะก็มองว่าโอกาสที่จะผ่านอนุมัติเนี่ยก็มีอยู่นะคะมากกว่า
ค่ะ
50% เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้มีโอกาสที่จะส่งผลบวกต่อทองคำในระยะถัดไปได้เพราะว่าจริงๆจะเห็นได้ว่าในช่วง2สัปดาห์ที่ผ่านมาที่เห็นชัดๆเลยนะคะว่าทองคำเนี่ยส่วนใหญ่เคลื่อนไหวตามประเด็นทางด้านซีเรียเป็นหลักนะคะแล้วก็อย่างสัปดาห์ที่แล้วราคาทองคำขึ้นไปสูงสุด
ค่ะ
1,433 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะจากประเด็นทางด้านอาจจะเกิดสงครามได้นะคะก็เลยทำให้คนเข้ามาซื้อทองคำมากขึ้นในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยนะคะรวมถึงราคาน้ำมันที่ขยับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่เป็นปัจจัยบวกต่อทองคำด้วยนะคะแต่ว่าต่อไปเราดูกันว่าอย่างสัปดาห์นี้นะในต้นสัปดาห์ทองคำมีการปรับตัวลงมาหลังจากที่โอเคต้องเข้าสภาคองเกรสก่อนนะคะก็
ค่ะ ใช่ค่ะ
ดูว่าอาจจะคลี่คลายมากขึ้นทองคำก็มีการปรับลงเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยอาจจะต้องติดตามข่าวสารใกล้ชิดนิดนึงเพราะว่า
อือฮึ
ทองคำค่อนข้างเซนซิทีฟกับข่าวทางซีเรียมากพอสมควรในช่วงนี้นะคะแต่ว่าในระยะหลังจากถ้าเกิดผ่านสภาไปแล้วนะคะถ้าเกิดว่ามีการ
ค่ะ
ใช้ มีการผ่านนะคะการอนุมัติแล้วก็มีสงครามเกิดขึ้นจริงนะทองคำก็อาจจะปรับตัวขึ้นต่อแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นทองคำมันก็มีแนวต้านต่างๆที่ต้องผ่านไปแล้วก็น่าจะเจอแรงขายได้นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ประเด็นทางด้านสงครามอาจจะเพิ่ม demand ความต้องการทองคำมากกว่าในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยนะคะแต่ถ้าเรามาดูในประเด็นที่ถ้าเกิดไม่ผ่านการอนุมัตินะคะทองคำก็
ค่ะ
มีโอกาสที่จะถูกปรับตัวลงต่ออาจจะมีแรงขายแล้วก็ทำกำไรทองคำหลังจากที่มีการปรับตัวขึ้นมาแรงเพราะว่าเดือนที่แล้วเนี่ยทองคำถือว่า มีการปรับตัวขึ้นมาถ้าในตลาดต่างประเทศนะคะราคา spot ตลาดโลกเนี่ยทองคำปรับตัวขึ้นมา 5% กว่าๆนะคะในเดือนที่แล้วแล้วก็ถ้ามาดูเป็นเงินบาทบ้านเราก็ปรับขึ้นมา
ค่ะ
8% กว่าๆนะก็ค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะมีแรงขายก็มีอยู่นะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยกรอบการเคลื่อนไหวของทองคำในเดือนนี้นะคะก็มองว่าถึงแม้ว่าจะไม่ผ่านตัวสภานะคะแล้วก็ไม่มีสงครามเกิดขึ้นนะคะทองคำก็ไม่น่าจะปรับลดจากประเด็นนี้ทองคำเนี่ยปัจจัยที่จะกดดันทองคำในปีนี้จริงๆมาจากทางด้าน
อือฮึ ค่ะ
QE ของทางสหรัฐมากกว่าตรงนั้นอาจจะเป็นตัวที่ต้องติดตามแล้วก็รวมถึงสุดสัปดาห์นี้ก็จะมีตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐนะคะวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้ตัวเลขการจ้างงานนะคะ
อืม
แล้วก็รวมถึงอัตราการว่างงานด้วยถ้าเกิดตัวเลขสหรัฐดีนะตรงนั้นจะเป็นปัจจัยที่กดดันทองคำเพราะว่าคนก็จะคาดการณ์ถึงในช่วงกลางเดือนต่อนะคะการประชุม
ค่ะ
FOMC 17-18 นี้นะว่าจะมีการลดมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจไหม
ค่ะ
QE จะถูกลดขนาดในครั้งนี้ไหมนะคะถ้าเกิดว่าถูกปรับลดเนี่ยทองคำก็อาจจะเจอภาวะขายนะคะแล้วก็อาจจะมีการปรับตัวลงต่อได้แต่ว่าจริงๆแล้วทองคำถือว่าเป็นสินทรัพย์ที่มีการปรับตัวลงมาก่อนสินทรัพย์อื่นๆแล้วสำหรับประเด็นทางด้าน
ค่ะ
QE นะคะตั้งแต่ต้นปีมานะคะเพราะฉะนั้นถือว่าดาวไซด์ของทองคำอาจจะน้อยถ้าเทียบกับสินทรัพย์เสี่ยงอย่างเช่นตลาดหุ้นค่ะ
อือฮึ อือฮึต้องยอมรับว่าในเรื่องของทองคำก็มีนักวิเคราะห์หลายคนออกมาประเมินไว้เหมือนกันอย่างมาร์คฟาเบอร์บอกไว้นะคะว่าราคาทองคำมีแนวโน้มสูงขึ้นในระยะยาวเพราะว่าผ่านพ้น
ค่ะ
bottom จุดต่ำสุดมาแล้วที่ 1,200 ดอลลาร์สหรัฐในขณะที่ทางด้านของทอม ฟิสแพทริกนะคะนักวิเคราะห์จาก Citigroup ค่ะ บอกว่าทองคำมีโอกาสพุ่งขึ้นไปถึง 3,500 ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์ใน 3 ปีข้างหน้าคลาสสิโกเชื่ออย่างนั้นมากหรือเปล่าคะ
ค่ะ คืออันนี้เราแยกคนก่อนนะคะถ้ามาพูดถึงคนแรกมาร์คฟาเบอร์นะคะคือจริงๆแล้วเนี่ยเขาถือว่าเป็นหนึ่งในกลุ่มที่นิยมลงทุนในทองคำนะคะเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
เขาก็คงมีมุมมองเชิงบวกสำหรับการลงทุนทองคำอยู่แล้วว่าในระยะยาวทองคำน่าจะปรับตัวขึ้นนะคะอันนี้ทางคลาสสิกโกก็เห็นด้วยสำหรับความเห็นที่ว่าทองคำอาจจะผ่านพ้นจุด
อือฮึ
bottom ไปแล้วนะคะ
ค่ะ
ตัว 1,180 อาจจะเป็น low ของปีนี้นะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยราคาทองคำพยายามจะสร้างฐานแล้วก็อย่างเดือนนี้เองเรามองกรอบด้านล่างที่ระดับ
อือฮึ
1,300 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะถือว่าเป็นแนวรับหลักๆที่ราคาทองคำก็อาจจะมีโอกาสปรับลงมาถึงแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไม่น่าจะหลุดที่ระดับ
ค่ะ
1,300 เหรียญนะคะแล้วก็กรอบการเคลื่อนไหวทั้งปีเนี่ยด้านล่างเรามองที่
ค่ะ
1,250 เหรียญในณปัจจุบันนะคะก็ถือว่ามีการปรับเป้าใหม่นะคะแล้วก็ถือว่าจุด 1,180 เนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดที่ราคาทองคำไม่น่าจะลงไปถึงแล้วสำหรับปีนี้นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็มีความเห็นเหมือนกันนะแต่ว่าอย่างของนายทอมนะคะนักวิเคราะห์ของ
ค่ะ
Citigroup เนี่ยตรงนี้ก็ ทางคลาสสิกโกไม่ได้ประเมินแบบนั้นนะคะต้องบอกงี้เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคำกล่าวของเขาเนี่ยตั้งแต่ต้นปีตอนประมาณกลางเดือนมกราคมก็มีการพูดถึงว่าปีนี้เนี่ยตลาดหุ้นอาจจะมีการปรับตัวลงแรงนะคะแล้วก็ทองคำอาจจะมีการปรับตัวขึ้นไปสูงนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็รวมถึงน้ำมันก็ทำ new high แล้วก็ตั้งแต่ต้นปีเขาบอกว่าทองคำเนี่ยอาจจะมีการปรับขึ้นไปถึง 2,400 เหรียญ US ดอลลาร์
อือฮึ
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในปีนี้ถ้ามองจุดสูงสุดต่ำสุดเทียบกันนะคะ
ค่ะ
ตัวตลาดหุ้นดาวโจนส์นะคะจากที่มองว่าจะลบลง 20% ก็มีการปรับตัวขึ้นค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็ทองคำก็มีการปรับตัวลงแรงนะเพราะฉะนั้น
ค่ะ ส่วนทางกับที่เขาวิเคราะห์ไว้
ส่วนทางกับที่วิเคราะห์ไว้เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ย เขาจะออกมาพูดในลักษณะที่สร้างความตื่นตระหนกให้กับนักลงทุนในการ
อืม
พูดค่อนข้างเวอร์ไปหน่อยนึงเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็เลยมองว่าสำหรับตรงนี้ก็อาจจะไม่ต้องกังวลอะไรสำหรับประเด็นนี้นะก็อาจจะฟังไปแล้วค่อยๆติดตามสถานการณ์ดีกว่าเพราะว่าจริงๆแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ทุกอย่างมันมีปัจจัยที่อาจจะไม่ได้คาดคิดเกิดขึ้นสม่ำเสมอนะเพราะฉะนั้นการลงทุนนะคะก็อยากจะให้ติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดแล้วก็พอการติดตามข่าวสารไปนะคะราคาทุกๆอย่างทั้งหุ้นทั้งทองคำนะคะก็จะมีการปรับแล้วก็ดูกรอบแนวรับแนวต้านแต่ละช่วงไปดีกว่า
ค่ะแล้วกรอบบนที่เราให้ไว้สำหรับปีนี้ล่ะคะ
คือสำหรับกรอบด้านบนนะคะถึงณปัจจุบันเนี่ยเราประเมินที่ระดับ 1,550 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะ
ค่ะ
จริงๆแล้วในช่วงนี้ถ้าเรามาพูดถึงประเด็นทางด้านซีเรียนะอย่างที่บอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยอย่างประเด็นอียิปต์นะคะก็ถือว่าเป็นสงครามระดับกลางๆนะคะแล้วก็ทำให้ราคาทองคำมีการปรับตัวขึ้นประมาณ
อือฮึ ค่ะ
5% จากข่าวทางด้านอียิปต์ที่มีความรุนแรงเกิดขึ้นนะคะ
ค่ะ
อย่างทางด้านซีเรียนะถ้าเกิดว่ามีการเข้าโจมตีแต่โจมตีในพื้นที่ที่จำกัดหรือว่าภายในระยะเวลาที่จำกัดนะคะตรงนั้นก็อาจจะส่งผลบวกต่อทองคำแต่เราก็ยังประเมินไว้ที่ระดับประมาณ 5-10% สำหรับทองคำที่อาจจะปรับขึ้นได้จากสถานการณ์ความรุนแรงนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วการปรับตัวขึ้นของทองคำเนี่ยจะบอกว่าปรับขึ้นมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับความรุนแรงที่เกิดขึ้นนะคะถ้าเกิดความรุนแรงอยู่ระดับกลางนะเหมือนกับอียิปต์ที่เคยเกิดขึ้นนะคะตรงนี้ก็อาจจะทำให้ราคาทองคำปรับตัวขึ้นอาจจะมากกว่า
อือฮึ ค่ะ อืม
5% ก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดช่วงประมาณ
ค่ะ
5-10% เนี่ยราคาทองคำก็จะตกประมาณ 1,500 เหรียญบวกลบอยู่ประมาณตรงนี้นะคะ
อือฮึ
ซึ่งก็ถือว่าไม่ได้มากนักนะคะแต่ว่าก็ต้องติดตามจนถึงช่วงปลายปีด้วยเพราะในจริงๆแล้วการลงทุนทองคำในช่วงนี้นะคะก็มีหลากหลายปัจจัยที่ส่งผลกระทบนะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านสหรัฐอเมริกาซึ่งตัวเลขเศรษฐกิจก็เยอะแล้วก็ในเดือนนี้เดือนหน้าจะมีการประชุม
ค่ะ
FOMC ซึ่งค่อนข้างสำคัญที่อาจจะทำให้ราคาทองคำเคลื่อนไหวผันผวนได้นะคะหรือว่าประเด็นทางด้านสถานการณ์ความรุนแรงตรงนี้ก็เป็นปัจจัยบวกที่ทำให้ราคาทองคำปรับตัวขึ้นต่อเนื่อง2เดือนที่ผ่านมานะคะแล้วก็เดือนนี้เป็นเดือนที่3ที่ต้องดูว่าทองคำมีโอกาสที่จะปรับบวกขึ้นได้อีกเป็นเดือนที่3นะคะหลังจากที่
ค่ะ อือฮึ อืม
ถือว่าทำจุดต่ำสุด 1,180 เหรียญไว้ช่วงประมาณกลางปีนะคะแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่เราไม่พูดไม่ได้ก็คือประเด็นทางด้านค่าเงินบาทด้วยนะคะเพราะว่านักลงทุนในประเทศนะคะทั้งราคาทองคำในประเทศแล้วก็ในตลาด
ค่ะ
Gold Futures นะคะถือว่าได้รับผลบวกจากทางด้านค่าเงินบาทที่ถือว่าอ่อนค่ามามากนะคะเดือนที่แล้ว
อือฮึ
ค่าเงินบาทเนี่ยแค่อย่างเดียวนะจากต้นเดือนอยู่ประมาณ 31 บาท 20 สตางค์นะคะอ่อนค่ามา
ค่ะ
32 บาท 20 สตางค์ซึ่งการอ่อนค่ามาเยอะขนาดนี้นะคะก็ส่งผลบวกต่อราคาทองคำในประเทศจะเห็นได้ว่าราคาทองคำที่ปรับขึ้นในเดือนที่แล้วนะคะราคาทองคำในตลาดโลกเนี่ยปรับขึ้นประมาณ 5% กว่าๆแต่บ้านเรา
ค่ะ
8% กว่าๆจากประมาณที่เราคุยกันยังไม่ถึง
มากกว่า
20,000 บาทนะ
ค่ะ
19,000 กว่าบาทนะแล้วก็ปรับขึ้นมาเป็น 21,000 กว่าบาทนะถือว่าปรับตัวขึ้นมาเกือบ
อือฮึ
2,000 บาทเลยทีเดียวนะคะ
ภายใน 1เดือนเท่านั้น
ภายใน1เดือนเท่านั้นอันนี้มาจากทั้งประเด็นทั้งตลาดโลกที่มีการราคาทองคำมีการปรับตัวขึ้น 5% ด้วยแล้วก็จากค่าเงินบาทที่มีการอ่อนค่าประมาณ1บาทนะก็ส่งผลต่อราคาทองคำในประเทศเกือบ
ค่ะ
1,000 บาทแล้วนะเพราะฉะนั้นตรงประเด็นทางด้านค่าเงินบาทก็ยังเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ต้องติดตามเพราะว่าต้นปีนี้
อือฮึ
เราจำกันได้ค่าเงินบาทนี้ถือว่าเป็นปีที่แข็งค่านะคะแล้วก็แข็งค่าลงไปก็กดดันราคาทองคำในประเทศแต่ตอนนี้ค่าเงินบาทอ่อนค่าแล้วมีแนวโน้มว่าอาจจะอ่อนค่าได้อีกตรงนี้ก็เป็นปัจจัยที่ส่งผลบวกต่อราคาทองคำในประเทศด้วยค่ะ
แข็งค่า ใช่ค่ะ เราพูดปัจจัยบวกกับทองคำมาพอสมควรเลยทีเดียวนะคะปัจจัยกดดันเมื่อสักครู่คุณนัทพูดมาประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของการลดขนาด QE
ค่ะ
มีประเด็นอื่นๆที่เราต้องเกาะติดที่จะส่งผลลบต่อราคาทองคำในระยะต่อไปไหมคะ
ค่ะ ก็สำหรับตรงนี้นะคะก็ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐก็คืออย่างแรกที่ต้องติดตามนะคะเพราะว่าถ้าการลดขนาดมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ QE ขึ้นมาแล้วถ้าลดมากกว่าคาดขึ้นมาอย่างเงี้ยนะคะตรงนี้อาจจะกดดันราคาทองคำให้ปรับตัวลงได้นะคะกับอีกอย่างคือตัวกองทุน
อือฮึ
SPDR นะคะ
ค่ะ
อย่างกองทุนที่เราบอกว่าติดตามมาอย่างต่อเนื่องนะคะจริงๆตั้งแต่ต้นปีมาถึงณปัจจุบัน ทุกๆเดือนเนี่ยกองทุน SPDR อาจจะเป็นตัวอย่างหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่าเป็นการ net sell ตลอดนะคะก็มีการขายออกมาทุกเดือน
ค่ะ
แต่เดือนที่แล้วเนี่ยถือว่าเป็นเดือนแรกที่ปริมาณการขายจะลด
อื
น้อยกว่าปกตินะคะปกติแล้วแต่ละเดือนเนี่ยขายหลายสิบตันหรือว่าเป็นร้อยตันนะคะแต่ว่าเดือนที่แล้วเนี่ยขายเพียงแค่ไม่ถึง10ตันเท่านั้นนะเพราะว่ามี
ม ค่ะ อืมตัวเลขหลักเดียว
ตัวเลขหลักเดียวแต่ว่าเพราะว่ามีปริมาณการซื้อเข้ามาประมาณ15ตันในเดือนที่แล้วปริมาณการขายก็ประมาณ21ตันเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เริ่มเห็นสัญญาณการซื้อเพราะจริงๆแต่ต้นปีมาแต่ละเดือนเนี่ยบางเดือนไม่มีการซื้อเลยนะคะบางเดือนอาจจะมีการซื้อแต่ก็แค่ประมาณไม่กี่ตันเท่านั้นไม่ถึง5ตันนะแต่ว่าเดือนที่แล้วเป็นเดือนแรกที่เริ่มมีการเข้ามาซื้อเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อาจจะต้องติดตามต่อว่าถ้ากองทุนมีการเข้ามาซื้ออันนั้นจะเป็นผลบวกแต่ถ้ากองทุนกลับมาขายอีกครั้งตรงนั้นก็เป็นปัจจัยที่อาจจะกดดันทองคำลงไปได้อีก
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะเทรนด์ทองคำเราคุยกันต้นปีจำได้ว่าเป็นเทรนด์ขาลงณวันนี้กลับหักหัวมาเป็นขาขึ้นหรือยังคะ
ค่ะ คือต้องบอกว่าหลังจากที่ทองคำหลุดระดับ 1,520 เหรียญลงมานะที่เป็นแนวรับที่สำคัญนะคะราคาทองคำก็มีการปรับตัวลงไปแรงแล้วก็ทำทิศทางเป็นขาลงอย่างชัดเจนนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ตอนนี้นะคะการที่จะกลับไปเป็นขาขึ้นในระยะ
อือฮึ ค่ะ
ถือว่าสิ้นสุดขาลงดีกว่าในระยะยาวนะคะก็ต้องขึ้นไปยืนเหนือระดับประมาณ 1,500 เหรียญ US ดอลลาร์นะจริงๆตัวเลขนี้มาจากการที่เราดูเส้นค่าเฉลี่ย
ค่ะ
200 วันนะคะถ้าเกิดว่ากลับไปยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย 200 วันเนี่ยก็จะถือว่าสิ้นสุดขาลงนะคะแล้วก็อาจจะเป็นขาขึ้นในระยะถัดไป
อืม ค่ะ
แต่ตอนนี้เนี่ยจะอยู่ที่ระดับประมาณ 1,500 เหรียญหรือเอาให้ชัวร์ก็คือ 1,520 เหรียญ US ดอลลาร์ที่ราคาทองคำหลุดลงมานะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ราคาทองคำยังเคลื่อนไหวไม่ถึง 1,400 เหรียญนะเพราะฉะนั้นยังไม่ได้ถือว่าสิ้นสุดขาลงนะคะแต่ว่าถ้าเรามาดูในระยะสั้นถือว่าทองคำเป็นทิศทางขาขึ้นในระยะสั้นนะคะการที่ถ้าราคาทองคำสามารถยืนอยู่เหนือ
ค่ะ อือฮึ
1,350 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะ
ค่ะ
ก็ยังถือว่าโอกาสที่ราคาทองคำจะปรับตัวขึ้นต่อในระยะสั้นยังมีนะคะประกอบกับมีหลากหลายปัจจัยที่ส่งผลบวกต่อทองคำในณปัจจุบันเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยยังถือว่าในทิศทางระยะสั้นนะคะก็อาจจะ
อือฮึ
trading ในกรอบได้แล้วก็อาจจะมองว่าถ้าราคาทองคำมีการย่อตัวลงมาบริเวณแนวรับต่างๆนะคะอาจจะสะสมซื้อได้แล้วก็ขายบริเวณแนวต้านเพราะว่าการที่ไม่หลุด 1,350 เหรียญนะคะยังมีโอกาสที่จะปรับขึ้นไป 1,430 เหรียญ 1,450 เหรียญ US ดอลลาร์ได้ค่ะ
อือฮึ ระยะสั้นยาวของทองคำนี่ timing นานแค่ไหนคะคุณนัทคะ
คือถ้าระยะสั้นเนี่ยอาจจะเป็นนักลงทุนรายวันหรือรายเดือนนะคะแต่ว่าระยะกลางเนี่ยตอนนี้มองที่ระดับ3เดือนถึง6เดือนนะคะส่วนระยะยาวก็มองเป็นในลักษณะนักลงทุนรายปีนะคะ1ปีขึ้นไปเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเกิดเป็นนักลงทุน
อือฮึ ค่ะ อืม
ระยะยาวที่ลงทุนเก็บสะสมทองนะคะอาจจะดูว่าถ้าราคาทองคำสามารถยืนอยู่เหนือ
ค่ะ
1,350 เหรียญอาจจะสะสมซื้อทองบ้างนะคะบางส่วนก็คืออย่างที่เราบอกว่าการลงทุนทองคำในปีนี้ให้ทยอย
ค่ะ
เวลาซื้อทยอยซื้อนะคะทีละประมาณ 20% ถึง 30% เวลาขายก็ทยอยขายออกมาเป็นสัดส่วนไปนะคะบริเวณแนวต้านต่างๆก็คือเล่นให้สั้นลงนะคะแล้วก็
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทยอยเป็นส่วนๆไปเพื่อที่จะปรับพอร์ตกลยุทธ์ได้ในแต่ละจังหวะนะคะเพราะว่ามันจะมีข่าวสารหรือปัจจัยที่อาจจะไม่ได้คาดคิดเข้ามาได้นะคะ
ค่ะ
ตรงนี้สำหรับการลงทุนถ้านักลงทุนระยะสั้นก็อย่างที่บอกว่าซื้อขายแนวรับแนวต้านนะคะแต่นักลงทุนระยะกลางระยะยาวอาจจะดูแนวรับหลักๆนะคะ 1,350 เหรียญ 1,300 เหรียญ
ค่ะ
US ดอลลาร์หรือ 1,250 เหรียญตรงนี้ก็คือแนวรับหลักๆที่อาจจะทยอยสะสมได้แล้วก็มองว่าจนถึงสิ้นปีนี้โอกาสที่ราคาทองคำจะมีการปรับตัวขึ้นไปแนวต้านต่างๆ
อือฮึ
1,450 1,500 เหรียญก็มีอยู่ค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่คือมุมมองนะคะสำหรับเรื่องของปัจจัยที่เป็นทั้งปัจจัยหนุนแล้วก็ปัจจัยกดดันราคาทองคำระยะต่อไปกรอบกว้างๆที่ให้ไว้สำหรับปีนี้นะคะ 1,250 ถึง 1,550 แต่ยังเป็นเทรนขาลงจนกว่าจะยืนได้เหนือ 1,500 ดอลลาร์สหรัฐนะคะแต่ใครที่ลงทุนได้ในกรอบปลายปีหรือ6เดือนขึ้นไป 1,350 ทยอยสะสมนะคะทยอยซื้อทยอยขายลงทุนให้สั้นลงคือกลยุทธ์ของปีนี้ที่เราคุยกันมาตั้งแต่ต้นปีด้วยนะคะทิ้งท้ายกันด้วยข่าวประชาสัมพันธ์สำหรับงานสัมมนานะคะของ Classic Gold Futures เผื่อใครอยากจะไปจับเทคนิคการลงทุนให้รู้ลึกเข้าใจมากกว่านี้นะคะมีหนึ่งงานที่กำลังจะจัดขึ้นในวันพุธที่ 11 กันยายนนี้นะคะลงทุนออนไลน์ด้วย Technical Analysis กับซินแสทองคำนะคะโดยฝ่ายวิจัยของ Classic Gold Futures ค่ะจัดขึ้นวันพุธที่ 11 กันยายนตั้งแต่ 6 โมงครึ่งตอนเย็นนะคะจนถึง 2 ทุ่มครึ่งค่ะเริ่มลงทะเบียน 18 นาฬิกาหรือ 6 โมงตรงนะคะที่ห้องประชุม 1101 อาคารตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะใครอยากจะรู้เรื่องการวิเคราะห์ทางเทคนิคนะคะวิเคราะห์ความสัมพันธ์ระหว่างราคาทองคำนะคะหรือแม้แต่ประเด็นเรื่องของการถือครอง SPDR ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐราคาน้ำมันโลหะเงินนะคะก็สามารถลงทะเบียนได้นะคะที่ทางด้านของ classicgoldfutures.co.th/ts/seminar ค่ะ ส่วนวันนี้ต้องขอบคุณนะคะสำหรับคุณณัฐฑี จุฑาวรากุลค่ะประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ Classic Gold Futures ที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ หมดเวลาของรายการ